อ่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็พี่ก้อง kingkong ruammeme นะครับโอ้โหไม่ได้ทำคลิปอะไรนานมากเลยไหนๆวันนี้ก็ว่างแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะ เอาเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพี่จะแนะนำว่าจุดตกปลา กับหาเงินตรงไหนโอเคละกันนะ อันนี้คือจากที่พี่เล่นมาเองนะเนี่ยเล่นเองจนได้เลเวลเบ็ดได้เบ็ด500มาแล้ว เดี๋ยวก็นี้หลังจากนี้เดี๋ยวพี่น่าจะเริ่ม craft เบ็ดหาของรอ craft เบ็ดแล้ว อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากพี่เลยเนี่ยเล่นเองกับมือล้วนๆเลยเนี่ยจนได้เบ็ดเลเวล500แล้ว อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลย ก็ ก่อนอื่นก็คือจุดแรกนะที่พี่ตอนเนี้ยที่พี่มาฟาร์มอยู่ อันนี้คือ จากที่แบบว่าไม่ได้เปิดออโรรานะ พี่จะไม่นับการเปิดออโรราจากการตกมือ เองล้วนๆเนี่ยจากที่พี่เล่นเองอ่ะ กับมือเนี่ยก็แน่นอนจุดแรกก็คือเกาะใหม่นะ Ancient มันชื่ออะไรนะ Ancient Isle อ่ะAncient Isle ก็คือจุดเนี้ยก็คือเป็นเกาะใหม่นะที่เพิ่งอัปเดตอะเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ก็คือจุดเนี้ยแหละ จุดตรงนี้แหละเนี่ยน้ำตก คือจุดเนี้ยมันจะได้ปลา mythic ที่ค่อนข้างเยอะที่สุดแล้ว คือตรงเนี้ยมันได้ทั้งเลเวล จากที่พี่แบบมาสัมผัสเองอ่ะเนี่ยดูไม้แรกพี่ก็ได้ตัว legend มาแล้ว ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีปลาระดับ legend กับ mythic อ่ะที่ค่อนข้าง มีค่อนข้างเยอะโอกาสที่มันจะติดอะง่าย เห็นไหมเนี่ย เราก็เลเวลจะเยอะแต่อันนี้คือพี่ไปกดอันนี้มานะให้ร้านเขาจัดการให้ คือพี่ไปเอาคูณ2เลเวลมาพี่อยากเนี่ยอย่างเมื่อกี้ legend เห็นไหมยังได้ตัวตั้ง 6,000 เลยก็คือตรงเนี้ย พี่มองว่าตรงเนี้ยนะมันจะได้ทั้งเลเวล แล้วก็ได้ทั้ง เงิน เดี๋ยวพี่จะตัดคลิปจากไลฟ์พี่นะละกันนะประมาณพี่จะประมาณน่าจะประมาณสัก4ชั่วโมงได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ได้เท่าไหร่ใน4ชั่วโมง แต่นั่นคือเปิดออโรราตลอด แต่มันก็จะหักลบไปถ้าเกิดน้องไม่ได้เปิดออโรรามันก็เหยียบน่าจะใกล้ๆหลักล้านแหละ น่าจะมีเกิน500,000อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปเดี๋ยวพี่ตัดมาให้ดู ขายปลากันนี่ได้เท่าไหร่วะ เบ็ดคาถา ได้ ไปล่าหาทำไม่ยากมากใช่ไหม เดี๋ยวพี่ต้องมานั่งตัดคลิปเลยเดี๋ยวต้องไปโหลดคลิปออกมากัน 1,600,000 1.6 ล้าน โอเคเงินมา7 ล้านกว่าแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอ่ะโอเคอันนั้นก็คือจาก คลิปไลฟ์สดพี่นะพี่ได้ประมาณ 1.6 ล้าน ก็ ค่อนข้างเยอะแล้วพี่ก็ได้เลเวลค่อนข้างดีด้วยคือแต่ที่พี่ที่ทำได้เร็วก็คือพี่มีคูณ2ใช่ไหมแล้วก็พี่ก็มีคือมีคนเปิดออโรราสลับกับพี่เพราะตัวพี่เองก็หาติดไว้ด้วย นะก็ส่วนใครสนใจอยากมาเล่นกับพี่นะก็คือมีเงื่อนไขนิดหน่อยในการรับเพื่อนเพราะว่าถ้าพี่รับหมดทุกคนไม่ไหววุ่นวายมากไงแล้วเดี๋ยวเราไปลองอ่านดูเวลาพี่ไลฟ์ลองอ่านดูเงื่อนไขไม่ยาก นั่งเล่นด้วยกันได้ อ่ะอันนี้คือจุดแรกนะพี่มองว่าณตอนเนี้ยพี่มองว่าตรงเนี้ยดีที่สุดแล้ว ทั้งเลเวลทั้งเงิน เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปที่พี่มองว่าก็ยังหาได้ถ้าเกิดใครที่ยังทุนไม่เยอะ ยังมีทุน bet แบบว่า ยังไม่ได้หนาอะไรมากมายหรือเพิ่งเริ่มเล่นโอเคเดี๋ยวพี่จะไปแนะนำจุดต่อไปหรือพี่ว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ ก็คือเราไป ที่เกาะ Forsaken Shore นะ มันพี่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันจะแปลว่าอะไรเพราะว่าพี่จะเปิดเป็นภาษาอังกฤษไว้ภาษาไทยมันจะแปลแบบงงๆอ่ะ Forsaken Shore น่าจะเป็นเกี่ยวกับท่าเรือถูกทิ้งร้างหรือถูกทอดทิ้งหรือแบบ อะไรประมาณเนี้ยถูกทิ้งร้างอะไรหรือเปล่าท่าเรือที่ถูกทิ้งร้างหรืออะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคไหนๆก็ผ่านมาแล้ว เฮ้ยแต่พี่ว่าไปนี้ก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวหาไม่เจอโอเคเดี๋ยวพี่ไปนี้ก่อน เดี๋ยวพี่รับอันนี้ก่อน อ่ะทุกคนอย่าลืมนะตอนนี้มีกิจกรรมอย่าลืมมาล็อกอินนะพี่พลาดไปหลายอันแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันมาซื้อทันไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ก่อนดีกว่า คือพี่จะแนะนำมันก็จะมีอยู่3จุดหลักๆแหละที่มันยัง ถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าน้องมีเบ็ดแบบดีแล้วอ่ะ เราก็ไปจุดที่พี่บอกอันแรกก็ได้เดี๋ยวเราไปนี้ก่อนดีกว่า นี่ อ่ะเราเดี๋ยวไปจุดนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อหาไม่เจออันนี้มีเยอะแยะเลย จุดนี้พี่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะถ้าใครที่เล่นมาตลอด ได้เล่นมาก่อนที่มันจะมีอัปเดตเกาะใหม่ใช่ไหม พี่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะไปที่นี่แหละซึ่งพี่ก็มองว่าจุดเนี้ย สำหรับใครที่แบบ เบ็ดยังไม่ถึงหรือเบ็ดยังไม่ได้แบบดีมากอะไรขนาดนั้นอะ คือถ้าไปเกาะใหม่พี่ก็ต้องมองว่ามันก็ต้องใช้เบ็ดต้องอย่างน้อยก็ต้องเป็น Lot of the Depth อะก็คือเบ็ดของที่เนี่ยแหละ เบ็ด750,000ไม่ใช่นี้สิพี่จะไปเลื่อนนั้นทำไม คืออย่างน้อยเราไปเกาะใหม่อะถ้าเรามีเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเค มันจะดีกว่าหาเงินได้เร็วกว่าเดี๋ยวเรามาจุดนี้กันต่อ มาพูดคุยกันต่อ ก็ตรงนี้สำหรับพี่นะก็คือถามว่าเราเอาเบ็ด จากที่พี่สัมผัสเองนะก็คือตรงเนี้ยถ้าเรามีเบ็ดอย่าง ไทเดน ตีศูนย์หรือเบ็ดออโรราเนี่ยตรงเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างจะฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดี อาจจะไม่สู้เท่าเกาะใหม่นะ เกาะโบราณอะอาจจะไม่สู้เท่าตรงนั้นเรื่องเงินเรื่องเลเวลแต่ตรงเนี้ย ถ้าเบ็ดใครยังไม่ถึงพี่ว่า มาฟาร์มอะดีแล้วช่วงเนี้ยไม่มีคนมาแย่งด้วย เพราะว่าคนจะไปทางนู้นกันหมด ถามว่าตรงนี้มันแย่เยอะไหมก็ไม่ต่างกันมาก ถือว่ายังค่อนข้างดีอยู่เห็นไหม <laughs> นี่ไงยังมีคนมาปล่อยสคริปต์อยู่เลยเนี่ย แต่อันเนี้ยคือจากที่พี่เล่นเองนะและสัมผัสเองอ่ะคือ ช่วงเช้าอ่ะจะมีโอกาส ได้ปลาระดับ mythic กับปลา legend ดีกว่าเห็นไหม พี่ลงแค่ไม้แรกเองนะ พี่ได้ mythic เลย แต่ส่วนมากอ่ะเราจะต้องมารอตอนเช้า เราจะต้องมาตกตอนเช้า ตอนกลางคืนนะเราจะได้ปลากระลงโป้งแบบปลากากมากเลยเนี่ยดูดิพี่ลงแค่ไม้แรกพี่ได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปูพวกปลาหมึกก็โอเค ราคาก็ขายได้ อย่างอันนี้ใช่ไหมพี่ได้มามันก็เป็นระดับ mythic ช่วงเช้าส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้า แล้วพี่แนะนำนะที่นี่ช่วงเช้าค่อนข้างดี เดี๋ยวพี่ลองเปิดดู ไม่ใช่นี่ Keeper Mata นี่ The Depth The Depth เนี่ยเราดูเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยเห็นนะมันขึ้นกลางคืนก็จริงเนี่ย <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่อะพี่จะตกได้ตอนเช้ามากกว่า กลางคืนมันจะไปออกพวกเนี่ยไอปลาเนี่ย ปลาพวกเนี้ย เนี่ย unusual Nautilus เนี่ยพวกเนี้ยส่วนใหญ่พี่จะได้ตอนเช้ามากกว่าว่ะแล้วก็ที่เนี้ยถ้าเป็นไปได้นะ เราติดเหยื่อนี้มา จะค่อนข้าง นี่ค่อนข้างดี เดี๋ยวลองดูไม้สองดิพี่จะได้ระดับอะไร พี่ได้หิน <laughs> พี่ได้หิน enchant เลย ตอนพี่มาใหม่ๆ ตอนนั้นพี่ก็ใช้พวกเบ็ด trident นั่นแหละ เบ็ด trident เห็นไหมไม้สามพี่ก็ยังได้ตัว mythic อยู่ คือตรงเนี้ยมันถือว่าค่อนข้างได้ปลา mythic เยอะ ถ้าใครอยากนั่นก็คือ combo กับ ไอ enchant รูนอนก็ได้ wormhole เพราะว่าพี่ก็ได้ ปลาฉลามวาฬที่เนี่ย3-4ตัวมันไปเอาฉลามวาฬมาให้เพราะที่เนี่ยมันมีโอกาสติด mythic เยอะไงปลา mythic เยอะ นะพี่ตกเนี่ยขนาดพี่ไม่ได้เปิดออโรราเนี่ยยังได้ระดับ legend ระดับ mythic ตลอดเลย เนี่ยตรงเนี้ยก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ เลเวลอาจจะไม่สู้เท่าเกาะใหม่นะแต่ว่าเรื่องการหาเงินหาอะไรเนี่ยโอเคแล้วก็เรื่องการใช้เบ็ดเนี่ยก็ อย่างใครที่ยังไม่มีเนี่ย เหมือนเบ็ดพี่ใช่ไหมอย่างมีพวกออโรล่า เบ็ด mythic พี่ว่าไม่น่า work อะเนี่ยคงน่าจะเป็นไม่ Trident ก็ พี่แนะนำนะ ไม่ Trident ก็ออโรล่าเนี่ย แต่พี่ลองออโรล่าให้ดู คือถ้าใช้ออโรล่าก็คือเราจะได้เรื่องเงินไง มีโอกาสติดพี่ก็ได้นอติลุสเลย นี่ขนาดค่า luck มันน้อยกว่าอันนั้นนะ ก็โอเคไม่ได้ยากมาก เนี่ยก็ใช้ถ้าใช้ Trident ก็โอเคก็เราก็อาจจะติดค่าแอดเวนเทียน นะ ได้เรื่อยๆ ที่เนี่ยคือแต่ช่วงเช้าพี่แนะนำว่าเราต้องคอยซื้อไอ้ตัวรีเวลา ช่วงเช้าพี่มองว่าพี่ตกได้พวก mythic กับพวก legend บ่อยกว่ากลางคืนมันจะไปออกพวกปลากากๆอะเยอะเกิน ก็คือถ้ามีตัวเร่งเวลาพยายามเร่งเวลาไปตอนเช้าดีกว่าเนาะโอเค อันนี้ก็จุดที่2โอเค เดี๋ยวเราไปจุดนู้นกัน ไปปลาทอง ส่วนจุดหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คือยังใช้ได้อยู่จนถึงตอนนี้ ตรงนี้นี่คือคลาสสิกที่สุดและใครที่แบบเริ่มเล่นก็ไปได้ ขอให้เริ่มมีไอ เอาพี่เดินอะไรของพี่งงเลยเนี่ยเดี๋ยวจุดหนึ่งเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือ จุดปลาทองแล้วกัน ซึ่งพี่ก็เชื่อว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามันเป็น จุดที่ตกปลา mythic ง่ายที่สุด แล้วก็หาเงินได้ระดับหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดที่แบบใครเลเวลไม่จำเป็นต้องเยอะเลย คือถ้ามีเรือพายมาได้มาเลยมาตกได้เลย เดี๋ยวพี่ไปแวะซื้อนี่กัน เดี๋ยวพี่แวะซื้อเบ็ดกากๆมาตกให้ดูเลย เพราะพี่ยังมีหลายเบ็ดเลยที่พี่ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวพี่ซื้อมาเลย พี่แนะนำว่าช่วงแรกๆอะถ้าเกิดน้องมี Steady ถ้าพี่จำไม่ผิดแล้วมันจะอยู่ที่ Lost List เนี่ยแหละ เดี๋ยวพี่จะตกแบบเป็ดกากที่สุดให้น้องๆดูเลย เผื่อใครที่แบบอาจจะเริ่มเล่นแล้วมองว่าเอ๊ะไปตกตรงไหนดีเดี๋ยวพี่จะแนะนำเลย เดี๋ยวพี่ซื้อเลย เบ็ด Steady Rod ถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะไม่กี่พันเองนะ เลพิษ ลาพิษนี่ Steady Rod นะซื้อเลย ซื้อมาให้น้องซื้อให้หมดเลย มีเบ็ดอะไรบ้างซื้อให้หมดเลย Fortune Fortune โอเค ช่างมัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ซื้อมา test ให้น้องดูเลย แต่พี่แนะนำว่ายังไงก็ Steady นั่นแหละ work สุดละเบ็ด Steady เดี๋ยวพี่ถือ Steady รอเลย มันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่นี่ Steady โอเคเนี่ยเบ็ดที่ เรียกได้ว่าที่สุดของการเริ่มต้นและอันเนี้ย อ่ะตกปลาทองพี่ก็จะแนะนำว่าให้ใช้อันนี้ละกัน ใช้เหยื่อเนี่ย มันไม่มีค่า universal ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่ามันได้ค่าเนี่ย ค่าการล่อปลาถ้าภาษาไทยที่มันแปล แล้วก็มีค่า resilience ด้วย แล้วมันหาง่าย หาไม่ยาก อ่ะโอเคมาถึงจุดนี้แหละ นี่แหละ ตรงนี้แหละ พี่ว่าสำหรับใครที่แบบว่า เริ่มต้นเลยนะ เพิ่งเริ่มต้นเลย มาเลยเนี่ย ที่สุดแล้วตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลองดูไม้แรกพี่จะได้อะไร ทำใจหน่อยนะ แรกๆ <laughs> อาจจะกดเช็คนานหน่อย โอเค พี่เริ่มต้นก็ได้ปลาเลย ไม่ยากมากเห็นไหมมันตก แล้วไม่ตกตรงนี้ก็จะไปตกข้างหลังก็ได้ แต่พี่มองว่าตกปลาทองดีกว่า ตกปลาทองโอเคกว่า ก็คือตรงเนี้ยข้อดีมันก็คือมันเป็นปลา mythic อย่างปลาทองเนี่ยมันตกง่าย แล้วก็เลเวลก็ขึ้นเร็วด้วย แล้วก็ได้ของได้ปลาไปขายก็ถือว่ายังค่อนข้างโอเค แต่ว่ามันจะดีอ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะพี่ก็จะแนะนำว่าถ้าเริ่มต้นอ่ะมาที่เนี่ยโอเคเลย ค่อนข้างโอเค ได้เลเวลด้วย แล้วก็ได้ของได้ปลาไปขายอย่างปลาทองอ่ะก็ได้ตัวหลายพันอยู่ ไม่ได้แย่เนี่ยขนาดพี่ใช้เบ็ดแบบว่า แบบกากๆเลยเนี่ย เบ็ด steady เนี่ย ราคาไม่กี่พันเองซื้อจากเกาะลอสซิสเนี่ย เดี๋ยวพี่จะลองเบ็ดที่พี่มีเบ็ดเวล500อ่ะ ตกให้ดูเลยว่ามันโอกาสปลาทองออกเยอะขนาดไหน เดี๋ยวลองตัวนี้กันโอเคได้ปลาลบ30สบายสบายใช้เบ็ด steady ปลาไม่ค่อยดิ้น โอเค เดี๋ยวพี่จะลองนี่ให้ดู เอาเบ็ดนี้ มันเป็นเพราะว่ามันโดนปรับเรื่องการ ออกง่ายของปลาทองด้วย แต่พี่ก็จะแนะนำอยู่ดีแหละว่ามาที่เนี่ยโอเคสำหรับคนที่เริ่มต้นเลยนะ จุดเนี้ยโอเคที่สุดเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับไปจุดที่2 จุดที่2ก็คือจุด น้ำวนเราค่อยไปแล้วก็ถ้าเราเริ่มมีเบ็ดดีและมี Rod of the Depth หรือจริงๆไม่ต้อง Rod of the Depth หรอกมีพวกเบ็ด Aurora หรือเบ็ด Trident น่ะเราก็ไปจุดนู้นได้แล้วจุดเกาะโบราณน่ะ โอเคประมาณนี้ลองดูดิขอดูปลาทองนี้จะติดมาสักตัวไหม เดี๋ยวขออีกสัก3ไม้ ปลาทองไม่ติดเดี๋ยวพี่จะสรุปแล้ว ตัวนี้สัก3ไม้ติดไหม โอ้โหไม่มาเลยเว้ย โอ้ไม่มาเลยเว้ยกล่องกำลังปลาเยอะหน่อยมาตรงเนี้ยทำใจนิดนึง โอเคปลาทองมา โอเคได้ปลาทองพอดีโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะสรุปให้นะก็สมมุติก็คือถ้าน้องเพิ่งเริ่มเล่น ยังไม่ได้มีเบ็ดระดับแบบพี่นะอย่างแบบพวก Lot of the Dead หรือแบบเบ็ด No Life หรือเบ็ดเนี่ยอย่าง King Lot หรือ Has เนี่ยไอ้ไม่ Has ที่เบ็ด Trident เบ็ด Mythic หรือเบ็ดเนี่ยตระกูลแบบพวกเนี้ยที่มันเริ่มราคาแบบหลักแสนอะ แบบน้องยังมีเป็นเบ็ดแบบราคาถูกๆอยู่เบ็ดเนี่ยเบ็ดเกาะแรกเบ็ดเกาะ Lost List อย่าง Steady หรืออะไรก็คือ ถ้าเริ่มต้นเนี่ยพี่ก็จะแนะนำเลยให้มาเนี่ยตก ปลาทอง work ที่สุดละตกง่ายแล้วพอเริ่มเก็บตังค์ได้หรือมี ทุนประมาณหนึ่งก็คือ ไปลงน้ำวนที่พี่พาไปจุดที่2พอไปน้ำวนเสร็จปุ๊บ น้ำวนแล้วเราเริ่มมีเบ็ดดีขึ้นอย่างแบบมีเบ็ด Trident หรือว่ามีเบ็ด King Lot หรือว่ามีออโรราก็แล้วแต่3เบ็ดเนี่ยหรือเบ็ด Mythic ก็ได้เราก็ค่อยขยับไปที่นู่น ค่อยขยับไปที่ เกาะโบราณ โอเคประมาณนี้ แต่สำหรับพี่ตอนนี้ที่พี่มีเบ็ดนี้แล้วนะอย่างน้อยมีเบ็ดเนี่ย Lot of the Dead แล้วหรือว่ามีเบ็ดเลเวล500แล้วก็พี่ว่า ตรง เกาะโบราณน่ะดีที่สุด นะตอนนี้นะมันได้ทั้งเลเวลได้ทั้งเงินด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะแนะนำประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้า ไงเดี๋ยวพี่ มีเวลา ตัดคลิปช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ตอนนี้มีไหนๆวันนี้ก็ว่างแล้วตัดคลิปเพิ่มหรือมีข้อสงสัยอะไรถามพี่ไว้ได้เดี๋ยวพี่จะพยายาม ทำคลิปมาอธิบายให้ทุกคนคุยกับมาพูดคุยกับน้องๆทุกคนละกันเผื่อใครมีตรงไหนที่อยากจะถามพี่หรือให้พี่แนะนำอะไรเดี๋ยวพี่จะได้ทำเป็นคลิปรวบรวมมาอันนี้คือ พี่เอามาจากในไลฟ์พี่ไงเดี๋ยวมีน้องๆก็ชอบมาถามไงพี่ฟาร์มตรงไหนฟาร์มยังไงทำอะไรยังไง คือบางคนยังเลเวลน้อยอ่ะแบบน้องยังไม่ได้มีเบ็ดอะไรที่แบบพอจะไปสู้ปลาใหญ่ได้อ่ะพี่ก็ยังไม่อยากให้ไปห้าวไงก็เนี่ยเอาจากคลิปนี้ละกันเป็นลองเป็นแนวทางดู พี่ว่าน่าจะช่วยได้เยอะเพราะว่าพี่พยายามอธิบายเหตุผล คือน้องจะห้าวก็ได้แหละแต่มันก็อย่างว่า <laughs> มันก็จะสู้ยากไง ค่อยๆไปดีกว่าค่อยๆไปค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเงินค่อยๆขยับไปดีกว่า นะโอเคงั้นคลิปนี้ พี่ก็มี อธิบายเรื่องจุดฟาร์มปลาแล้วก็หาเงินคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกัน อันนี้แบบไม่ลงเจาะลึกมากนะ แต่ก็ตามที่พี่อธิบายก็จะมี 3 จุดหลักๆแหละตอนเนี้ย ที่ถือว่ายังค่อนข้างโอเคอยู่ ไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยนะ ยังไงฝากกดกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปใหม่ๆ ช่วงนี้พี่ก็น่าจะเล่นเกม Fisch แหละ เดี๋ยวต่อไปก็พี่ก็น่าจะเริ่มเก็บ ของคราฟเบ็ดอะไรพวกนี้แหละ เดี๋ยวยังไงพี่ก็จะพยายามอัดคลิปเก็บไว้ด้วย จะได้ ให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็เห็นไปเข้าใจไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวพี่จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วกันเนาะยังไงฝากคลิปไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาน้องๆทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ